นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หนี้รักซาตานตอนที่สิบเอ็ด งานโชว์รถซุปเปอร์คาร์ที่ถูกจัดขึ้นที่บริเวณลานจัดแสดงสินค้าของห้างสรรพสินค้าในเครือทรัพย์ไพศาล คราคร่ำไปด้วยผู้คนจากทุกวงการ เรียกได้ว่างานนี้เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่รวบรวมเอาคนหน้าตาดี มีเงิน และชอบความเร็วเอาไว้ด้วยกัน แน่นอนว่าหนึ่งในคนหน้าตาดีที่มาร่วมเป็นสีสันของงานก็คือเจ้าของห้างสรรพสินค้าเอง อานนท์ ทรัพย์ไพศาล มาด้วยชุดโปโลแขนสั้นสีขาว กางเกงขาสั้นสบายๆกับรองเท้าผ้าใบ ชุดสีขาวของเขายิ่งขับความคมเข้มให้กับหนุ่มรูปงามเป็นอย่างมาก แม้แต่ตัวของมุกดาราก็ยังไม่สามารถละสายตาไปจากเขาได้ ไม่ว่าจะอยู่ในชุดไหน พี่นนท์ของเธอก็ยังดูหล่อทุกมุม ทว่า มายืนใกล้ๆผมหน่อยสิมุก ค่ะ มุกดาราไม่รู้ว่าเขาจะให้เธอเข้าใกล้อีกแค่ไหน ตอนนี้ก็มีแค่เสื้อผ้าเท่านั้นที่กั้นเธอกับเขาอยู่ บนเวทีมีพิธีกรและพริตตี้สวยๆอยู่หลายคน และเธอกับเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ละคนสวย พริตตี้แต่ละคนสวยขายาวต่างจากเธอมาก จนเขาไม่น่าเอาเธอขึ้นเวทีมาด้วยเลย คนขาสั้นอย่างมุกดาราได้แต่ถอนหายใจอย่างประหม่า มายืนใกล้ๆผมไว้สิ จะได้ไม่โดนแสงไฟจนมากเกินไป เดี๋ยวผิวก็เสียหรอก เขาบอกเสียงเรียบจนไม่เหมือนความเป็นห่วง ขอบคุณค่ะ มุกดาราหัวใจอุ่นวาบ เพราะคำพูดของเขาที่ดูจะเป็นห่วง ทว่าคำพูดที่ตามมากลับทำให้เธอใจแฟบจากพองฟู เดี๋ยวความร้อนของแสงไฟก็ทำให้คุณยิ่งเตี้ยลงไปกว่าเดิมอีก เขาพูด เขาพูดเหมือนเยาะ ก่อนจะยิ้มให้ทุกคนที่มองความหล่อเหลาของเขาราวกับว่าเขาเป็นเทพบุตร ตอกย้ำกันเข้าไป ก็ใช่สิ เธอทั้งเตี้ย ทั้งล่ำ เทียบอะไรไม่ได้เลยกับทุกคนบนเวที ยิ่งบรรดาพริตตี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึง อานนท์เป็นผู้ชายหน้าตาดีที่ชอบพูดจาทำร้ายจิตใจคนฟังเสียจริงๆ มุกดาราคิดด้วยความเจ็บใจ เขาไม่รู้หรือไงนะ ว่าคำพูดของเขามันทำให้จิตใจของคนฟัง มันทำร้ายจิตใจคนฟังมากแค่ไหน โดยเฉพาะคนฟังที่มีใจให้กับเขาเช่นเธอ มีการจับฉลากผู้โชคดี ให้ลองนั่งรถซุปเปอร์คาร์กับดาราหนุ่มสุดหล่อ ทุกคนต่างปรบมือให้กับดาราพรีเซนเตอร์ชื่อดัง และเมื่อผู้โชคดีที่ได้รับ จับฉลากสาวๆในงานขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ดาราหนุ่มหล่อคนนั้นจับชื่อของเธอขึ้นมาได้ มุกดาราดีใจมาก แต่เจ้านายของเธอกลับจับข้อมือของเธอไว้แล้วบีบจนแน่น และเขาก็กระซิบขอสละสิทธิ์ โดยอ้างว่าเธอเป็นพนักงานของบริษัท ไม่ใช่หนึ่งในลูกค้าที่มาชมงาน เหตุไฉนมุกดาราจึงชวด การไปนั่งรถกับดาราชายชื่อดังคนนั้น มุกดาราน้ำตาซึม ความดีใจหายวับไปกับตา มีแต่ความเจ็บ เธอไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเธอ แม้เหตุผลจะฟังขึ้น แต่เขาบีบข้อมือเธอจนเจ็บระบมไปหมด เขาไม่รู้ว่าเธอแอบมีน้ำตา ก่อนที่เธอจะปกปิดมันเอาไว้และพยายามจะแกะมือของเขาออก จากการบีบรัด ทว่าอานนท์ไม่ยอมปล่อย เขาหันมาจ้องเธอดุๆ จนมีคนแอบถ่ายภาพของเขาและเธอที่มีการยื้อยุดกัน จนเธอน้ำตาร่วงอีกครั้ง กว่าการอยู่ร่วมงานของอานนท์จะจบลง ข้อมือเล็กๆ ก็แดงช้ำเป็นปื้น รูปรอยนิ้วมือจนมุกดาราไม่กล้าสวมเสื้อแขนสั้นไปหลายวัน รอยช้ำยังไม่ทันจะจางดี อานนท์ ก็พาเธอออกงานอีกครั้ง โชคดีที่ชุดราตรียาวตัวนี้แขนยาว พอให้ปกปิดแขนของเธอไปได้ด้วยผ้าลูกไม้บางๆ คนนิสัยไม่ดี รอยแดงเมื่อวันแรกๆกลายเป็นรอยม่วงช้ำอย่างน่ากลัว เพราะผิวขาวๆ ทว่าคนทำให้เกิดรอยกลับทำเป็นมองไม่เห็น ทั้งที่วันที่อานนท์คลายมือ เขายังตกใจจนต้องพาเธอไปส่งที่ห้องของ ที่ห้องพยาบาลในออฟฟิศด้วยตัวเอง เขาต่อว่าว่าชุดนี้ของเธอไม่สวย เขาก็บ่นไปเถอะ เพราะมารดาของเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนพาเธอไปซื้อมา มุกดารารู้ว่ามันดูแก่ไปไม่เหมาะกับเธอ แต่ห้ามคนซื้อไม่ได้ จึงได้แต่ปิดปากเงียบ ทำไมต้องหนีบเราไปทุกงานเลยนะ ในเมื่อไม่มีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องแบบนี้นะ มุกดาราบ่น เป็นหมีกินผึ้งด้วยความไม่เข้าใจ วันก่อนเขาก็พาเธอไปกินข้าวด้วย แต่เจอสาวสวยคู่นัดของเขา พอกินเสร็จก็ควักเงินจ่ายค่ารถให้เธอกลับบ้านไปก่อน แล้วเขาก็ไปกับสาวของเขา มุกดาราขัดใจ เพราะจำได้ว่าสาวคนนี้เป็นดาราคนสวย หน้าอกหน้าใจบิ๊กเบิ้ม ร่างก็สูงโปร่งจนน่าขย้ำ แต่ด้วยความอยากรู้ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนกันต่อ จึงไม่ยอมกลับบ้าน เธอแอบตามทั้งสองไปห่างๆ มือใหญ่หนาที่เคยบีบข้อมือของเธอจนเป็นรอย บัดนี้มันวางอยู่ที่สะโพกอันอวบอัดของผู้หญิงคนนั้น ความหึงหวงแล่นวาบขึ้นมาอย่างจับใจ แม้มุกดาราจะรู้ว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ แต่เธอก็ห้ามความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ ยิ่งพอเธอเห็นใบหน้าหล่อเหลา ก้มลงมาคลอเคลียกับใบหน้าสวยที่กำลังส่งสายตาอ้อนเขา เธอก็ยิ่งรู้สึกหึงหวง หญิงสาวหมุนตัวแล้วเดินดุ่มๆออกมาจากผับอันมืดสลัว น้ำตาแห่งความเสียใจทำให้ตาพร่ามัว ความสว่างจ้าของแสงไฟในอาคารมันทำให้การมองเห็นของเธอไม่ชัดเจน รองเท้าส้นสูงที่สวมอยู่สามนิ้วมันทำให้มุกดาราเสียหลัก เธอล้มกลิ้งหลุนๆจากบันไดหินอ่อนหน้าโรงแรม ชุดทำงานกระโปรงติดกันตัวยาวเปิดตลบขึ้นมาอยู่ที่หน้าขา ฝ่ามือและหัวเข่าของเธอครูดไปกับพื้นคอนกรีต ทำให้เกิดการถลอก แค่แผลลึกเกิดขึ้นที่ต้นขา ซึ่งมันกระแทกเข้ากับแง่งหินอ่อนจนชุดสวยขาด วันนั้นโชคดีว่ามีพนักงานรักษาความปลอดภัยยืนอยู่ตรงนั้นเข้ามาช่วยพยุงให้เธอลุกขึ้นและช่วยเรียกแท็กซี่ให้กับเธอ รอยช้ำยังไม่ทันหาย เธอก็ได้แผลมาเพิ่มอีกหลายแผล แผลที่ต้นขาหายยาก มันบวมแดงและอักเสบ เฮ้อ เธอมันเป็นคนไม่มีค่าไม่มีความหมายกับใครสักคน บ่นกับตัวเองด้วยความเหนื่อยและทดท้อ ทุกวันนี้เธอยังไม่รู้เลยว่าเธอติดหนี้อยู่เท่าไหร่ อีกไม่กี่วันเธอก็จะทำงานครบเดือนแล้ว เธออยากหมดหนี้เร็วๆ เธอไม่ แต่ไม่มีใครยอมบอกเลยว่าเธอติดหนี้อยู่เท่าไหร่กันแน่ แม้แต่ตัวอารักษ์เธอก็ไม่กล้าถาม ยิ่งชุลียิ่งไม่มีทางปริปากบอก มุกดาราถอนใจอีกครั้งเพื่อเรียกกำลังใจให้กลับคืนมา ตอนนี้เธออยู่ในห้องน้ำหญิง และเธอก็อยู่ในสภาพของไม้กันหมาของอานนท์ เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือทำให้เธอต้องรีบกดรับสาย ค่ะ คุณอานนท์ ออกมาจากห้องน้ำหรือยังครับมุก พี่รอมุกนานแล้วนะครับ เสียงอ่อนโยนถามไถ่ทำให้เธอรู้ว่าสาวคนนั้นที่มาพบเขาคงจู่โจมเขาจนน่าเกลียด และเขาต้องการไม้กันหมาอย่างมุกดารา ก็ต้องรับทราบทำตามความประสงค์ของเขา กำลังจะออกไปรอสักครู่นะคะ เธอแสร้งส่งเสียงหวาน พี่รอมุกอยู่นะครับ แล้วเจอกัน ผิดไหมที่เธอจะฝันถึงถ้อยคำเพราะๆที่อานนท์ใช้กับเธอ ผิดไหมที่เธออยากจะฝันเฟื่องให้เขาพูดกับเธอเช่นนี้ตลอดไป จบแล้วนะคะ หนี้รักซาตานตอนที่สิบเอ็ดนะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ